สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปามากินบรรยากาศที่แถวพระราชวังนะคะ เอาข้าวมากินในพระราชวัง ข้าวห่อของปา ไข่ แล้วก็มีลาบ ลาบเนื้อ โอ้ย โดนหญ้า <laughs> เงาคนติดช้อนหรือเปล่า โอ้ย ไปเก็บเห็ดมา นิ้วดูไม่ได้เลย ปาเดินในกลุ่มคนที่แบบว่าไม่มีสวมแมส จนตัวเองรู้สึกว่าต้องออกจากกลุ่มคนที่เดินเยอะๆ เลี่ยงมาข้างๆ แถวนี้ดีกว่า เขาก็คงจะเซฟกัน โทรศัพท์มาค่ะ กินข้าวทางโทรศัพท์ กินข้าวกับหมู่ทางโทรศัพท์แล้ว <laughs> รถตัดหญ้า มีทหารออกมายืนตรงนั้นแล้ว ไปถ่ายรูปก็ได้เด้อค่ะนั่น ผู้ใดไปถ่ายรูปกับเพิ่นก็ได้ ทหารยืนทำงานอยู่ตรงนั้น พระราชวังแบบซูมๆ กินข้าวในพระราชวัง กินไข่กับลาบ <laughs> โทรศัพท์ปัดไป ค่ะ คนหลายหลาย มื้อนี้แดดดี คนในเมืองเขาก็จะนั่ง ขี่รถแบบนี้กัน สกูตเตอร์ป่ะคะ อันนี้ก็สกูตเตอร์คือกันบ่ <laughs> ใช้สะดวกนะแถวบ้าน อยู่แถวบ้านปานนั้น นำข้างทางนั่น จอดอยู่ข้างทาง เพราะว่าเขาลงรถไฟ ลงรถบัส แล้วก็เอาสกูตเตอร์นี่ขี่ต่อขึ้นมาจากสถานีรถนะคะเนาะ แล้วก็เอามาจอดไปข้างทาง ลางเทื่อล้มระเนระนาด ได้บรรยากาศกินข้าวที่ดี นั่งใต้ต้นไม้ ฮ่มไม้ใหญ่ เดี๋ยวไปต่อนะคะเนาะ มีเพื่อนกินข้าวที่ในโทรศัพท์แล้ว <laughs> หาหมู่กินนะคะ เอาภาพมาฝากด้วย กินข้าวกับไข่ กับลาบ สุดยอด มื้อวานลาบเห็ด มื้อนี้ลาบเนื้อค่ะ ซ้อนสองกันก็ได้ เดี๋ยวเอาภาพมาระหว่างทางมาฝากอีกนะคะ เจอกันใหม่พาร์ทหน้าค่ะ ก่อนจะออกไปจากจุดนี้ <laughs> ไหนๆ ก็มาแล้ว ถ่ายภาพมาฝากนะคะ วันที่ 17 พฤษภา 17. Mai เป็นวันชาติของที่นี่นะ ก็จะเห็น ไม่รู้นะว่าข่าวในพระราชสำนักนี่จะกล่าวถึงข่าวต่างประเทศได้หรือเปล่า ก็จะมีในหลวงพระราชินี ครอบครัวของเพิ่นนะคะ ก็จะมายืนโบกไม้โบกมือ แต่ปีนี้ปีโควิดนี่ก็จะไม่เหมือนเดิม ก็จะเป็นแบบว่าขี่รถไปทักทายประชาชน ตามถนนเส้นนั้นเส้นนี้นะ ทุนนก ก็ถือว่าเอาบรรยากาศข้างนอกมาฝากเนาะ ผู้ติดตามปามีโอกาสได้อยู่ใกล้แถวนี้ ก็พอดีมาแวะนะคะ นั่งใต้ต้นไม้ อากาศเย็นๆ ไปต่อ คนที่นี่ชิลได้ช่วงซัมเมอร์ <laughs> ยามหนาว เข้าไง <laughs> เข้าไงคือกบ หิมะนี่เต็ม ไม่มีใครอยากมาเดินหรอก นอกจากนักท่องเที่ยวนะคะ นี่ ก็เดินถนนเส้นนั้นเป็นถนนที่แบบว่า เป็นที่รู้จัก ถนนเส้นช้อปปิ้ง เส้นกินแล้วก็เที่ยวดื่มนะคะ เป็นเส้นหลักของถนนคนเดิน Walking Street ของออสโล ตรงนี้ซ่อมปรับปรุงทางเดิน ถนนเส้นนี้ก็จะมี Hard Rock Cafe ถนนเส้นนี้ชื่อคาโยฮันกาตา แล้วก็มีร้านอาหารร้านหนึ่งชื่อว่า Thank God It's Friday <laughs> ประมาณนี้นะ มันเป็นแบบว่าเห็นตัวหนังสือเนี่ยแล้วว่า Friday ก็คือแบบว่าร้านอาหารร้านนี้ ถ้ามีที่ไหนต้องเข้า ตรงนี้ก็เป็น National Theater โรงละครดูสิ ดูนก ดูนก จับหมดเลย <laughs> อยู่บนหัวคนนน รูปปั้น บางทีก็จะมีน้ำพุอยู่ตรงนั้น อันนี้เป็นสถานีของ รถไฟใต้ดิน ดอกไม้กำลังงาม มีที่นั่งพักขาในใจกลางเมือง Hop on hop off นี่ก็มีแต่ว่า tourist ก็คงจะน้อยหน่อยนะ เขาก็เปิดต้อนรับ tourist นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาได้ขับหรือเปล่า แต่คน ช่วงนี้ก็เป็นคนในประเทศแหละเนาะหลักๆ มันเป็นช่วง ที่ต้องเฝ้าระวัง ก็เดินมาไกลนะทุกคน นู่นประมาณจากตรงนู้น นู่นพระราชวัง นู่นเลยสุดสายตานู่นเลย เดี๋ยวขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟป้ายแบบนี้ เทียบอน ท้องฟ้าวันนี้ อุ้ยหอมขนมที่มีอบเชย ป้าจะให้ดูร้านไทยนะ ร้านไทย ที่มีของ ครบครัน ช่วงนี้เขาก่อสร้าง งานก่อสร้างก็จะบังร้านไทย อยู่ประมาณนี้นั่นไง ร้านไทย ของค่อนข้างครบนะคะ ปลา ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ง่วงนอนบนรถบัสแล้ว สวัสดีค่ะ บายค่ะ เอาภาพมาฝาก แค่นี้ บาย